สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ขอเปิดตัวแบบรีบๆเลยครับผมจริงๆวันนี้ไม่ได้ว่างนะเพราะว่าจริงๆอ่ะช่องหลักอ่ะมันเป็นอัดคลิปแบบสดๆครับผมวันไหนไม่ว่างก็คือมันลงไม่ได้นะผมแล้ววันนี้ผมจริงๆแล้วกะจะเล่นเฉยๆแต่ขอโทษด้วยครับผมพอเปิดไปแพ็คเขียวเฮ้ยตกใจครับผมทุกคน <laughs> จะเจอตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ตกใจเลยฮะจริงๆเจอโค้ดมหาเทพครับผมทุกคนมาอีกสิบนาทีเท่านั้นครับผม ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ครับผมโอ้โหไอ้ดิคอมปี้เลเวลสามร้อยเก้าสิบเจ็ด โอ้โหตัวจะบ้า เลือดเป็นหมื่นหมาครับผมเดี๋ยววันนี้เราแก้เผ็ดด้วยการเอาคอมปี้ไปลงในแมตช์นี้ครับผม มาจอมคอมปี้เหรอเลเวลสามร้อยกว่าเหรอเออได้ดิ ได้ดิโอ้โห เอ ไอ มันเล่นพี่อย่างนี้แล้วครับผมคือพี่เคยรีวิวคอมปี้ไปแล้วนะผมไปดูความสามารถมาได้ฮะทุกคนมาจัดครับผม วันนี้ต้องรีบหน่อยครับผม คือคอมปี้อ่ะมันจะแทงได้สามชีวิตด้วยกันใช่ไหมตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวแล้วก็สามารถแบบรีเพื่อนขึ้นมาได้นะผมเมื่อเปลี่ยนตัวเนาะ แต่ว่า แต่ว่าเลือดเป็นหมื่นอย่างเงี้ยจะเอาลงยังไงครับผมโอ้โห เอาละครับผมเดี๋ยวพี่จะบ่นไปแบบเล่นไปเลยนะครับผมจะได้อธิบายไปในตัว คือความยากมันอยู่ตรงไหนรู้ไหม ความยากมันอยู่ตรงที่ว่า พี่จะตียังไงให้มันตายตัวหนึ่งต้องเสียสองแต้มโอ้โห <laughs> แต่มันตีเราเห็นไหมแต้มเดียวแต้มเดียวจบเลยครับผมทุกคนใช่ไหม แต่เราต้องตีมันนะสองแต้มขึ้นนะครับผมกว่าจะแบบทำให้มันลดตัวหนึ่งเพราะเลือดมันเป็นหมื่นไง โอ้โหเกินไปเพื่อน แล้วก็ไม่ตีแบบนี้ได้ครับผมเราอยู่ยาวๆฮะเราคอมปี้มาแทงอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวเราต้องไปเจอกันดีคอมปี้ด้วย จริงๆถ้าเจอมันนี่เสียเปรียบจัดๆเลยครับผมเพราะว่าแต้มเราจะหายไปไง เอาละครับผม โอ้โหเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรลูก มาถ้าเปจะโล จัดการเก็บตาโก้ไปหน่อย โอ้เดี๋ยวนะ คันหัวเลยว่ะ <laughs> เออ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะทุกคนอันนี้บอกตรงๆเลยนะ เบิบไปก่อนครับผม เอาละฮะเลือดเป็นหมื่นเลยอะทุกคน คือการที่เราจะตบคอมปี้ให้ล่วงสามตัวขึ้นไปเนี่ยเราต้องใช้ท่าไม่ตายครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนโอ้โห จุกๆครับผม โอ้โหแล้วเราก็ต้องเก็บท่าไม่ตายเนี่ย แล้วแต้มมันจะไม่เหลือไงอ่ะถ้าเราใช้ท่าไม่ตายไปทุกคนลองคิดดูนะแต้มก็ไม่เหลือถูกไหมไม่เหลือให้ตัวต่อไปด้วยครับผมนี่เลยครับผมความยากของมัน คือถ้าเราตีเนี่ยเราตีลดเลือดได้ต้องตีสองอ่ะ พี่ว่านะ เบิบเรียบร้อยเห็นไหมถ้าพี่ตีแค่หนึ่งอ่ะมันไม่ตายนะเว้ย มันยังไม่ตายตัวหนึ่งด้วยซ้ำนะต้องตีสองอ่ะทาเปคือ damage ไม่ถึงไงแล้วนี่มันก็ไม่ตีอีก นี่ดูนะผมทุกคนถ้าจะเก็บหมดต้องใจถ้าไม่ตายเท่านั้นครับผมโอ้โหแล้วกันสามด้วยปึ๊บ ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับผมทุกคนโอ้ โหตบมาเรียบร่วงไปแล้วโล่งใจครับผม แล้วแล้วคือข้อเสียคือตรงไหนรู้ไหม เนี่ยโอ้โหแล้วมันเหลือสามแต้มครับผมดีนะเรามีแต้มให้พี่อินโดครับผม ไม่งั้นแล้วก็ถ้ามันกันสี่ขึ้นมานะผมเรียบร้อยอะเราเพอีกครับผมใช่ไหม เออถ้ามันกันสามเราเพอีกครับผมถ้าแต้มไม่เหลือเนี่ย โอ้โห วับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม <laughs> ตึงแต่เริ่มแรกเลยครับผมตึงตั้งแต่รอบแรกเลยว่ะทุกคน มา รอบสองครับผม ไหนๆก็ตีแล้วฮะเอาให้มันจบไปเลย คือจริงๆนะเว้ยเราอ่ะทุกคนลองคิดดูเล่นๆนะถ้าตีแบบแต้มเจ็ดไปมันก็จะเหลือแต้มเดียวถูกไหมแล้วเราไม่มีแต้มต่อครับผมมันยากตรงนี้เลยครับผมถ้าอยากกำจัดสามตัวทีเดียวเราต้องตีให้เป็นท่าไม่ตายเท่านั้นครับผม โอเคไปครับผมน่าจะไหว <laughs> เฮ้ยพี่เพิ่งเจอ เอ ไอ มันใช้คอมปี้แบบนี้นะจริงๆพี่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกครับผมโอ้โหแล้วมาเลเวลแบบเกินเลยอะเลือดแบบโอ้โหล้นไปเลยอะ แต่ดีแล้วมันไม่มาสองรอบครับผมรอบสามอย่ามานะขอร้องรอบสามอย่ามานะมันจะตึงเกินไปนะ <laughs> โอเคครับผม แล้วตูจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหเราไม่เอาพี่อินโดแรปเตอร์เลเวลสามมาแบก ร่างสามมาแบกซะด้วย โอ้โห ไอตัวนี้ก็ตัวตึงเลย แต่พี่ไม่ไม่ ถ้ากันไปมันก็ยังไงอยู่ ชาร์จไปเลยแล้วกันเนาะจริงๆกันได้นะแต่ว่ามันจะไม่มีแต้มไง โอเคครับผม มันเป็นสามแล้วฮะมันชาร์จเลยครับผม โอ้โหตีสามครับผมฟึบโอ้โหเรียบร้อย damage โคตรเยอะเลยอะ <laughs> damage ที่มันสะดุ้งโคตรเยอะครับผมมาพี่โตเปลี่ยนตัว เอาเมเทียลงมาผมจัดการ damage เยอะเหรอได้ข่าวว่า damage เยอะเหรอเฮ้อเป็นแค่ super rare อย่ามาห้าวหาญกับม่วงวิบวับนี่เป็นไงเราล่วงไปดี <laughs> เอาละครับผมเจ้าคอยาวครับผมพาราโซล่า ลงมาไอ้ตัวนี้พี่ฟิวยังว่าลืมว่ะ เหมือนจะฟิวเหมือนจะฟิวไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับผมมา พี่โต พี่โตตัวเดียวเก็บสองแต่เอาจริงๆจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าเลือดแต่ละตัวกินพืชคือแบบ <laughs> หมื่นหนึ่งหมื่นสาม สเตโกเลือดไปหมื่นสามซะแล้วครับผม super rare นั่นน่ะ super rare นะเว้ยเพื่อนเออมันเป็นยังไงบับเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมลงมาแล้วฮะสเตโก อย่ากันสี่ก็พอจริงๆ พูดเหมือนรู้อ่ะกันสี่ใช่ไหม ถึงปะวะ โอ้ถึงเว้ยเฮ้ยถึงเว้ยทุกคน <laughs> กันสามโอเค เพิ่ม มับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมวู้ฮู้ เออรอบสองถือว่าไม่ตึงแล้วครับผมแต่รอบแรกเนี่ยตึงจริงครับผมตึงจัดๆเลยฮะพอเจอโคตรมหาเทพไปครับผม <laughs> มารอบท้ายครับผม คือคอมบี้จริงๆมันก็มหาเทพแล้วไงแล้วดูมันโอ้โหเลเวลสามร้อยกว่าบ้าหรือเปล่า เอ ไอ เองเอามาไม่เกรงใจเด็กพี่เลยอะ ยังไงรอบนี้พี่อินโดแรปเตอร์ก็ต้องแบกมั้ง เพราะว่าถ้าเกิดเอากิก้าไคโลไป damage มันจะไม่ถึงนะมันไปตบนกก็จริงแต่มันจะสู้ไม่ไหวครับผมไปฮะ เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้คำนวณเยอะหน่อยครับผมอันนี้ตึงอยู่นะพอได้อยู่ครับผม เพราะว่า damage แต่ละตัวจัดจ้านซะเหลือเกินนะถึงเราจะชนะธาตุมาก็ก็คนละเรื่องอ่ะจริงๆก็ดู damage กับเลือดมันดิ <laughs> ไปไหนก็ไม่รู้ครับผมแพ็กเงินเขียวเอาละฮะมันส่งเจ้านกมาครับผมและ damage สี่พันเจ็ดร้อย โอ้โหตบเลยเฟิบ โอ้โห เกือบตุย โอ้โห เกือบหมดหลอด <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะต้องให้พี่อินโดแรปเตอร์เป็นตัวจัดการครับผม เพราะว่าเราต้องเอาพี่อินโดแรปเตอร์มาแบก ถึงยังไงออสออตตาโปเปลี่ยนมาให้เป็นพี่อินโดแรปเตอร์ก็เสี่ยงว่าจะโดนกีก้าตบตุยครับผมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเอาแต้มไว้ดีกว่าครับผมแต่อย่างที่บอกถ้าเราเจอแบบรอบแรกเจอคอมปี้เนี่ยไม่ไหวครับผมแต้มหมดโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับผมทุกคนมาละหมดแต่บนพี่อินโดแรปเตอร์มาแล้ว จัดการนกให้พ่อก่อนเลยลูก ได้ข่าวว่าเลือดมันเป็นหมื่น <laughs> เอาละครับผมแค่สองแต้มก็ถึงว่ะ แล้วกีก้าจะลงมาตบ ไม่น่าจะเกินสองไม่น่าจะได้ครับผมบับเรียบร้อยครับผม กีก้าไม่น่าจะตีเราตายนะเพราะว่าสามพันใช่ไหม damage มาสามพันสองใช่ไหม คูณสองคูณเออมันต้องคูณหนึ่งจุดห้าป่าวะถ้าตีสอง ใช่ไหม เฮ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังพาทุกคนคูณอยู่เลย โอ้โหเกือบตายดีนะโอ้โหถ้าเกิดตายมานี่เพเลยครับผมแล้วแพ็คหมดเวลาแล้วด้วยโอ้โหตัวยังรอด โอ้โห ตกใจเลยครับผมเมื่อกี้ไปนอนในกีก้าโอ้โหนี่มันตัวเลนี่มันตัวระดับเลครับผมแล้วมาต่อด้วยดิโพไตเตอร์ครับผม โอ้โห damage อาพันหนึ่ง เอาละครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมมีอินโดแรปเตอร์มาแล้วครับผมเจอเจ้านกหัวขวานหน่อยเฮ้ย นี่จำไว้ว่านกหัวขวานคือ legendary ระดับสามไอ้ดิโพเตเตอร์ไปนอนวุบ วุบบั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 บ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม โอ้ ว่าจะไม่ตีแล้ววันนี้ถ้าไม่เจอมหาเทพคอมปี้คือแบบโอ้โหไม่ได้ตีอะผมคงไม่ได้ลงคลิปแน่นอนฮะถึงก็ต้องวิ่งกลับมาเล่นในรถเลยนะเนี่ย เออ โอ้โห เหลือเกินครับผมมหาเทพคอมปี้ทำตกใจฮะทุกคน <laughs> โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้ในการปราบเจ้ามหาเทพคอมปี้ที่เลเวลสามร้อยบวกๆนะผมเลือดเป็นหมื่นนะผมคือต้องบอกว่าเราต้องตีมันไปทีละตัวแล้วมันมีสามชีวิตไงแต่ถ้าอยากจบให้มันแบบจบทีเดียวก็ใช้ท่าไม่ตายไปครับผมแต่นั่นคือจะเสี่ยงแพ้มากเลยนะเพราะว่าแต้มเราจะไม่มีต่อครับผมนั่นแหละครับผมคือความยากของเจ้าคอมปี้นั่นเองครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม